แน่นอนว่าหลังจากเปิดตัวมาได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ZIXZESTER เราก็ต้องทำรีวิวอย่างที่สัญญาทุกคนไว้ในตอนพรีวิวไปนะ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ ในสิ่งที่ผมชอบและก็ไม่ชอบเกี่ยวกับ iPhone 16 กันครับ เอาล่ะครับหนึ่งอาทิตย์นี้นะจริงๆผมก็ใช้มาเกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับวันนี้ที่ถ่ายคือวันพฤหัสนะดังนั้นเนี่ยวันศุกร์เนี่ยที่เขาเปิดจองในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็รวมๆแล้วก็เกือบจะหนึ่งอาทิตย์แหละครับผมก็พูดกันตามตรงแหละหลังจากใช้งานมานะครับก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ส่วนตัวผมเองอาจจะยังใช้ไม่ได้หนักมากเท่ากับตัว สิบหก Pro นะแต่ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ส่วนตัวผมเองให้หลายๆคนลองใช้ว่าเฮ้ยจากคนที่ใช้ สิบสาม มาเป็นตัว สิบหก เป็นยังไงบ้างจากคนที่ใช้ สิบสอง มาเป็น สิบหก เป็นยังไงบ้าง สิบเอ็ด เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่มันต่างกันความรู้สึกและ feeling ที่เขาได้จากตัวการที่มีการอัปเกรดตัว Camera Control เข้ามา และก็รวมไปถึงเรื่องของหน้าจงหน้าจอที่ก็แทบจะไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับในรีวิวนี้ก็คงจะพูดในตัวเลขสเปคไม่เยอะอยู่แล้วนะครับในปกติแล้วที่เรารีวิวตัว Android ในฝั่งของสมาร์ทโฟนหลายๆแบรนด์นะครับส่วนใหญ่เราก็จะเล่าถึงสเปคเยอะมากนะครับเล่าถึงเรื่องของสิ่งที่มันได้มาโอ้โหเรียกได้ว่าฟีจงฟีเจอร์เยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนว่า iPhone 16 ในรอบนี้ครับสิ่งที่อัปเกรดขึ้นก็คงเป็นเรื่องของ Camera Control นะหลายๆอย่างนะครับที่นำมาจากตัว iPhone สิบห้า Pro ก็นำมาใส่ในตัวเครื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเซนเซอร์นะครับกล้อง Ultra Wide นะครับรวมไปถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่นะครับในด้านของซอฟต์แวร์ที่ สิบหก เนี่ยตัวเนี้ยจะมีมาให้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมชอบแน่ๆนะครับคงจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์และสีสันแหละในอย่างแรกเลยนะครับฝั่งการดีไซน์นะกับการที่มี Camera Control นะครับอ่ะพูดกันตามตรงแหละครับว่าส่วนตัวผมเองนะครับถ้าแทบได้ใช้ไหมก็มองว่าถ้าจอเล็กประมาณเนี้ยคือมันค่อนข้าง touch ยากพอสมควรจอมันไม่ได้ใหญ่มากด้วยทุกคนด้วยความว่าจอมันประมาณเนี้ยครับถ้ามันจะใช้ Camera Control มันคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมว่าดีไซน์ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจอมันเล็กกระทัดรัดมากเมื่อเทียบกับ สิบห้า Pro สิบหก Pro ที่ผมเคยใช้มานะครับในแง่ของการดีไซน์ทั้งนี้คงน่าจะเป็นคนที่เคยใช้ตัว สิบสาม สิบสี่ หรืออาจจะไล่ลงไปเลยอะไรเงี้ยน่าจะชอบอยู่พอสมควรนะครับแต่กับการที่มี Camera Control เข้ามาในด้านของการตอบสนองนะครับกับการเป็นชิปที่ค่อนข้างแรงมากๆ port มาจากตัว สิบห้า Pro เลยนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับค่อนข้างไว้ใจได้ในเรื่องของความเร็วความแรงและชิปขนาดนี้นะครับมันก็จะทำให้การใช้งานที่เขาเพิ่มฟังก์ชันแบบนี้เข้ามาค่อนข้างรวดเร็วพอสมควรนะครับการที่เราจะใช้งานถ่ายเร็วๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างทำได้ดีนะในฝั่งของ iPhone รอบนี้นะครับและสิ่งที่ผมชอบมากๆนะกับการดีไซน์ก็คงน่าจะเป็นเรื่องของสีสันนะครับคือไม่ได้พูดถึง Camera Control เยอะมากเพราะเดี๋ยวจะพูดเรื่องกล้องนะแต่ถ้าเป็นในด้านของดีไซน์นะครับผมจะชอบสีนี้เป็นการส่วนตัวเลยครับนี่คือสี Ultramarine นะครับซึ่งก็แน่นอนครับสีสันสีนี้ผมค่อนข้างชอบมากและสวยมากๆหลายๆคนเนี่ยให้คำนิยามว่าสีนี้ค่อนข้างสวยมากๆเท่าที่ตัว iPhone ตัวเล็กตัวเริ่มต้นจะมีมานะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับแล้วก็เวลาเราเห็นแบบกับตาตัวเองจริงๆเนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างสวยมากนะครับในกล้องอาจจะมองว่าเออมันก็ค่อนข้างสวยนะแต่มันอาจจะสวยไม่สุดนะครับคุณเพื่อนต้องไปลองดูที่ช็อปนะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับส่วนตัวผมเองโอเคชอบมากนะครับใส่เคสเนี่ยแทบจะไม่ได้ใส่เลยเพราะตัวนี้ค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากนะครับในด้านของสีสันนะแล้วก็หลายๆอย่างค่อนข้างตอบโจทย์มากนะครับขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายๆคนน่าจะเลือกใช้กันแล้วก็ที่สำคัญก็ สีสันครับเหมือนถอดมาจากตัว iPhone ที่เป็นรุ่นล่างๆรุ่นเก่าๆเลยนะเพราะดีไซน์ก็จะมาเป็นทรงแบบนี้นะครับทั้งนี้ก็แล้วแต่คนชอบไปนะครับเหมือนตัวแฟลชจะดวงใหญ่ขึ้นนะครับโดยภาพรวมก็ดีไซน์ประมาณนี้ครับรู้สึกว่าที่ลองใช้งานมาก็น้ำหนักเบาลงครับรู้สึกว่าเบาลงพอสมควรเมื่อเทียบกับหลายๆรุ่นนะครับที่ไม่ได้ใช้เป็นวัสดุตัวนี้แล้วก็หลายๆอย่างก็ดูบางเบาลงพอสมควรไม่ว่าจะเป็นตัวขอบหน้าจอเองก็ตามนะครับภาพรวมค่อนข้างทำออกมาได้ดีพอสมควรในด้านของการดีไซน์นะครับแต่ทั้งนี้ก็ไม่มีความแปลกใหม่สักเท่าไหร่แค่นั้นเองนะอย่างที่สองคงเป็นในเรื่องของกล้องเลยครับกับการมี Camera Control เข้ามานะครับสิ่งแรกที่ผมชอบมากๆเลยนะครับใน Camera Control รอบนี้นะครับคือความตอบสนองอย่างที่ผมบอกไปนะคือพอเวลาเรากดเข้ามาแบบนี้ครับเวลาเราจะใช้งานจริงๆอะครับผมต้องยอมรับว่าในช่วงแรกคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวแน่ๆนะครับในการใช้งานตัว Camera Control นะแต่ถ้าพูดในแง่ของ Quality ของตัวรูปภาพที่ออกมาครับต้องยอมรับว่ากล้องหน้าของ iPhone 16 รอบนี้สวยมากคือสวยมากจริงๆครับแล้วก็การพัฒนาด้านของซอฟต์แวร์ของเขานะครับกับการมีตัวที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์นะที่ทำให้เราสามารถใช้งานตัว iPhone โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของการติดเหลืองแล้วก็เป็นในโหมดปกติอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหมือนมีฟิลเตอร์เข้ามาครอบทับแต่ฟิลเตอร์รอบนี้นะครับสวยมากๆและที่สำคัญคือคุณภาพยังเท่าเดิมอยู่มันไม่เหมือนกับการเอาไปแต่งใน Meitu หรืออาจจะเอาไปแต่งในตัว ไอ จี อะไรเงี้ยมันเหมือนกับการที่ว่าเรามีตัวเนี้ยให้ปรับแต่งได้ภายในตัวแอปพลิเคชันกล้องนั่นเองนะครับซึ่งค่อนข้างชอบมากนะครับโหมดที่ผมชอบที่สุดนะครับและสีที่ผมชอบที่สุดคือ Natural ครับหรือสีปกตินะครับถ้าเป็นชื่อไทยก็จะประมาณนี้และส่วนใหญ่ก็จะปรับมาเป็นโทนประมาณนี้นะครับซึ่งชอบถ่ายแบบนี้มากนะครับภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูได้นะครับในโหมดที่เป็นโหมดแบบ Standard กับโหมด Natural นะครับซึ่งจะชอบโหมด Natural มากครับสวยมากๆเพราะว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดในโหมด Standard นะครับความเหลืองเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับจะ feel เดียวกันกับรุ่นก่อนๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นโหมด Natural เนี่ยความเหลืองจะหายไปและสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับคือ Quality ที่ iPhone อ่ะควรจะได้นะครับรุ่นก่อนๆควรจะมีโหมดพวกนี้หรือมันเป็นซอฟต์แวร์ดังนั้นเนี่ยในอนาคตควรจะได้อัปเดตด้วยเหมือนกันผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าในรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมีโอกาสได้อัปเดตตัวฟิลเตอร์แบบนี้มาหรือเปล่านะซึ่งค่อนข้างดีมากๆนะครับในแง่ของรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วได้ฟิลเตอร์แบบนี้เข้ามาช่วยในการถ่ายรูปนะครับผู้หญิงชอบมากครับโหบอกได้เลยว่าถ่ายออกมาเนี่ยสวยมากๆนะครับสวยจริงๆนะกล้องหน้าผมยอมรับจริงๆครับ iPhone ทำได้ดีมากนะครับทั้งในเรื่องของงานวิดีโอและก็เรื่องของรูปภาพส่วนถ้าในแง่ของการพลิกมากล้องหลังนะครับสิ่งที่ปรับปรุงมาแน่ๆเลยมี macro เข้ามาด้วยนะครับคือการเอาเลนส์เนี่ยมาเสริมตัว macro เข้ามานะครับซึ่งก็จะทำให้เวลาเราถ่ายระยะใกล้ๆนะครับตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับถ้าถ่ายระยะใกล้ๆเนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นประเด็นหลักๆควรจะเป็นเรื่องของการสแกนนะครับในการสแกนจ่ายสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆเนาะประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากในรุ่นเก่าๆนะเพราะว่าเราสแกนไปใกล้ๆเนี่ยมันแทบจะไม่ติดเลยนะครับแต่รอบนี้มี macro เข้ามาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราสแกนใกล้ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบชัดเจนพอสมควรและมันค่อนข้างตอบสนองได้รวดเร็วมากๆนะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวเนี้ยโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ถ้าเจาะลึกในด้านของกล้องหลังจริงๆนะครับใน quality นะครับก็ค่อนข้างโอเคมากนะครับอยู่ในเกณฑ์แบบผมว่ามันก็อัปเดตขึ้นมาดีขึ้นแหละด้วยความเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็โอเค ใน สอง ชิ้นเลนส์นี้นะครับมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดคงไม่ใช่เรื่องของการถ่ายภาพแบบแชะเดียวอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ผมชอบนะครับในรอบนี้เลนส์ Ultra Wide ทำมาได้ดีมากจริงๆนะครับอันนี้ชอบมากนะครับในโหมดของคูณสองนะครับตัวเนี้ยเวลาเราถ่ายรูปก็ทำออกมาได้ดีโดยเฉพาะที่ถ่ายแบบโหมด Portrait อันเนี้ยค่อนข้างเกลี่ยผิวได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเราเลือกเป็นโหมดธรรมดาที่สำคัญนะครับเราใส่ตัวฟิลเตอร์นะครับแบบ natural แล้วก็เพิ่มขึ้นมาสักระยะประมาณนี้ถ่ายมาได้สวยมากสวยจริงๆนะสวยจริงๆสวยจนแบบคือไม่น่าเชื่อนะครับว่า iPhone รอบนี้ทำออกมาได้ดีมากจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโหมดตัวเนี้ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ค่อนข้างดีนะครับชอบส่วนรูปภาพเป็นยังไงก็ลองดูได้ตามที่ผมขึ้นให้ดูคร่าวๆแล้วกันแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับอย่างโหมด Portrait อันนั้นก็ทำมาได้ดีมากจริงๆอย่างที่ผมบอกไปนะก็มีหลากหลายแบบนะครับที่ไปลองมาซูมไกลระยะไกลๆเนี่ยโอเคมันอาจจะยังแตกอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบเลนโดยเฉพาะแล้วก็ซูมได้ไกลมากสักเท่าไหร่นะครับเต็มที่มันก็แบบสิบเท่านั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะเพราะด้วยความเราซื้อมาในงบประมาณเกือบจะ สามหมื่น นะทุกคนดังนั้นเนี่ยในการซูมอย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเราไปถ่ายคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะพึ่งพาได้หน่อยแต่เนี่ยสิบเท่าเต็มที่มันก็ได้แค่เนี้ยเออเนี่ยมันได้แค่นี้เองนะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ในเรื่องของการซูมนะครับแล้วก็แฟลชรอบนี้ครับเวลาเราถ่ายออกมาค่อนข้างสวยมากๆนะครับด้วยความที่แฟลชดูดวงใหญ่มากขึ้นนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายกลางคืนนะแล้วก็แบบถ่ายแฟลชหลายๆคนชอบแบบผู้หญิงเนี่ยโอ้โหถ่ายในแสงไฟนีออนสวยๆเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆโดยเฉพาะใส่ฟิลเตอร์เข้าไปด้วยทำได้ดีจริงๆนะครับส่วนงานวิดีโอเป็นยังไงลองดูได้ตาม footage นี้ได้เลยครับทดสอบงานถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับของตัว iPhone 16 นะครับ ตก ตกท่อ ในโหมดอื่นๆนะครับก็จะเป็นการรองรับเพื่ออนาคตนะครับในแว่น วี อาร์ ของทางตัว Apple นั่นเองนะครับพวกนี้ก็ไปลองลงลองเล่นกันได้นะเนี่ยทุกคนผมยังไม่ได้พูดถึงในสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับและเป็นสิ่งสำคัญมากๆคือเรื่องความร้อนครับเอาจริงๆผมว่าเนี่ยผมแค่แบบกดถ่ายเล่นๆเล็กๆน้อยๆเล่นโหมดกล้องนิดหน่อยความอุ่นมันมาแล้วอ่ะเออดังนั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมาเหลาให้ฟังแล้วแบบ จะหนักจะเต็มอีกทีนึงในช่วงท้ายๆนะครับแต่ว่ามาต่อที่เรื่องที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ performance ครับยอมรับครับในรอบนี้ A สิบแปด Bionic ค่อนข้างดีมากแรงจริงๆครับแรงมากๆครับโดยเฉพาะเรื่องของประสิทธิภาพการเล่นเกมคือด้วยความที่เขาเคลมมาอยู่แล้วนะครับว่ามันเร็วแรงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประหยัดไฟขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็คะแนนที่มันออกมาประสิทธิภาพมันออกมาค่อนข้างดีมากๆครับมันไปเกือบล้านห้าเลยคือทำได้ดีอยู่แล้วในเรื่องของประสิทธิภาพครับยอมรับอยู่แล้วครับด้วยชิปด้วยแหละและก็สิ่งที่เขาค่อนข้างเคลมมาเพื่ออนาคตด้วยอย่าง Apple Intelligence นะครับที่จะใส่มาในตัวรุ่นนี้มันก็จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ เอ ไอ ดังนั้นชิปก็ต้องรองรับได้ดีมากๆซึ่งรุ่นนี้นะครับในด้านของการใช้งานทั่วไปผมไม่ค่อยติอยู่แล้วนะครับประสิทธิภาพมันค่อนข้างดีมากๆนะครับอย่างการเล่นเกมนะครับ พับจี อาร์ วี เล่นได้ดีมากครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้จะรองรับ Ray Tracing ด้วยนะครับตั้งแต่รุ่นนี้เป็นต้นไปเลยนะค่อนข้างเจ๋งอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้ก็จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นคือในประสิทธิภาพของการเล่นเกมในการเล่นเฉยๆนะไม่ได้รวมถึงหน้าจอนะครับที่แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการระบายความร้อนถ้าเล่นใน indoor เนี่ยทำได้ดีพอสมควรครับแต่ครับ เมื่อเล่น outdoor ครับโหย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมครับ มันทำได้ค่อนข้างแย่มากๆครับในการจัดการระบายความร้อนถ้าเป็น outdoor ผมยังย้ำคำหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นใน indoor เนี่ยมันทำได้ดีครับ อันนี้ทำได้ดีจริงๆ แล้วก็เอาละมันอาจจะมีอุ่นๆมาบ้างนะครับ แต่ถ้าเราจำเป็นอ่ะต้องเล่นแบบ outdoor แบบมีแสงแดดเข้ามาประกอบด้วยเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าการจัดการระบายความร้อนค่อนข้างแย่เลยนะครับ ดังนั้นถ้าจะเล่นเกมจริงๆนะครับ ถ้าในด้านของประสิทธิภาพที่มันจะลดลง ถ้าเป็นการเล่นเกมจะไม่ drop ประสิทธิภาพลง ถ้าเล่นนอกบ้านนะครับ แต่ถ้าแบบการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับ เมื่อออกไปนอกบ้านครับ อย่างที่ผมย้ำไปนะครับในตอนพูดถึงเรื่องกล้องนะ แค่พูดนิดเดียวเนี่ยมันก็เริ่มอุ่นแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปออกข้างนอกถ่ายวิดีโอครับเขาค่อนข้างเคลมว่ากล้องเขาดีขึ้นนะถ้าถ่ายวิดีโอแล้วมันทำได้ดีก็จริง แต่ว่ามันดันร้อนเนี่ย content creator หลายๆคนเนี่ยก็จะไม่ชอบแน่ๆนะครับหรือคนที่ต้องการอยากจะถ่ายวิดีโอนานๆอะไรเงี้ยถ่ายรูปนานๆ ไม่ชอบแน่นอนครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ heat หรืออาจจะเป็นแบบถ่ายปั๊บอาจจะมีการตัดออกไปอะไรเงี้ยคือเป็นจุดที่ผมไม่ค่อยโอเคมากโดยเฉพาะถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆเลย แต่สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับในรุ่นนี้นะก็จะเป็นการรองรับ Wi-Fi เจ็ด นะครับจะทำให้การเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยจะเสถียรมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรายังรองรับไม่ถึง Wi-Fi เจ็ด นะแต่โดยรวมครับเมื่อต่อกับตัว Wi-Fi หก ก็ทำให้ความเสถียรของตัว Wi-Fi หก เนี่ยดีมากขึ้นจริงๆ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ด้วยนะครับในการเชื่อมต่อ Bluetooth ก็จะค่อนข้างเสถียรคล้ายๆกับตัว Pro เลย พูดถึงประสิทธิภาพไม่พูดถึงชาร์จเร็วและแบตเตอรี่ไม่ได้ครับโดยเฉพาะเรื่องแบตเตอรี่ครับถามว่าอึดขึ้นไหมอึดขึ้นในระดับที่พอรับได้ครับคือควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานอยู่แล้วแหละในรุ่น สิบหก นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นในด้านของการใช้งานอ่ะเล่นเกมทั้งวันใช้งานเรื่องกล้องอ่ะแต่เรื่องกล้องเนี่ยผมให้เป็นอ่าโน้ตพิเศษเลยถ้าคุณใช้งานเรื่องกล้องหนักๆเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งวันไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของเกมกับเรื่องของการใช้งานโทรคุยรับสายหรือใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไปอยู่ได้ทั้งวันครับมีลดมาเหลือแบบประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับดังนั้นก็พอจะใช้งานได้แต่ถ้าคุณเสริมเรื่องกล้องเข้ามาคุณต้องระวังเรื่องนี้โดยเฉพาะเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ถ้าต้องการแบบเรื่องของแบตเตอรี่อึดๆจริงๆแล้วไม่อยากข้ามไประดับตัว Pro ก็จะมีตัว สิบหก Plus นั่นแหละก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์กว่าส่วนในเรื่องของชาร์จเร็วนะครับทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายก็อยู่ที่สูงสุดประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับคือโดยรวมๆแล้วเนี่ยถ้ามีมาตรฐานสำหรับตัวหัวชาร์จเนี่ยก็จะทำได้ดีโดยเฉพาะ Future ครับอันนี้ทำได้ดีแน่นอนนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าหัวชาร์จเนี่ยดีเนี่ยก็จะทำให้ตัวการชาร์จเร็วของตัวเนี้ยมันทำได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่การรองรับของตัวเครื่องนี้ซึ่งมันก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอเคแหละมาตรฐานที่มันรองรับทำได้ดีมากขึ้นก็จริงนะครับเร็วขึ้นนิดเดียวนะครับคือต่างจากตัวเดิมไม่มากสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ให้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับเผื่อใครต้องการชาร์จเร็วๆนะครับก็อาจจะต้องเลือกมาตรฐานตัวหัวชาร์จให้ดีไว้ก่อนแล้วกันนะครับคือถ้าพูดถึงสเปคนะครับหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับก็จะเป็นจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นะครับความสว่างสูงสุดของหน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน nits นะครับก็พอจะสู้แสงเมืองไทยได้ในระดับหนึ่งครับแต่มันไม่ได้สว่างมากครับเพราะเมื่อออกด้านนอกครับจอมันจะมีความ drop ลงเล็กน้อยนะครับดังนั้นก็เป็นจุดที่ผมให้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับจริงๆสีสันเนี่ยจะมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับดูได้ตาม list ตรงนี้ได้เลยนะ เอาล่ะ ถึงจุดที่ผมจะบอกว่าไม่ชอบมากๆ และขอบ่นกันสักหน่อยนะครับ คือด้วยความเราควักเงินประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ กับการได้จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ กับการได้เพิ่มแค่ Camera Control กับการได้ดีไซน์เดิม กับการได้การจัดการระบายความร้อนที่ outdoor ทำได้แย่มากๆ คือคุณครับ คือในด้านของซอฟต์แวร์ ผมไม่เคยเถียงว่าซอฟต์แวร์ของ iPhone เนี่ย เฮ้ย ไม่เสถียรเลยนั่นนู่นนี่ มันเสถียรมากครับ คือปัญหามันน้อยมากครับ คือมันน้อยจริงๆครับ แต่ถ้าพูดในแง่ของฮาร์ดแวร์ ทั้งเรื่องของจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ทั้งเรื่องหลายอย่างที่ใส่เข้ามาและการจัดการภายในตัวเครื่องเนี่ย มันทำได้แย่จริงๆครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยและรู้สึกได้เลยว่าไม่คุ้มแน่นอนครับ กับการที่คุณหยิบเงินเกือบ สามหมื่น บาทครับ สามหมื่น ครับ ทำหลายอย่างได้เยอะมากๆ ถ้าในแง่ของการที่คุณยังเป็นสาวก Apple อยู่และผมเองครับ ในความที่ผมใช้ Apple มาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ คือเอาละอาจจะไม่ได้ใช้มาทุกรุ่นก็จริงครับ แต่รุ่นล่าสุดที่ผมใช้คือ สิบห้า Pro และใช้เป็นเครื่องหลักด้วยนะครับ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาหลายๆอย่างที่ยังมีอยู่ ตัวเนี้ยเหมือน port จาก สิบห้า Pro มาใส่ในตัวเนี้ย คือปัญหาก็ยังเหมือนเดิมครับ ทั้งการจัดการระบายความร้อนนะครับ เอาล่ะ จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ที่อ่ะตัวนั้นมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันก็ทำให้คนที่เคยใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาทั้งในฝั่งของ Android เอง ทั้งในฝั่งของ Apple เอง มันใช้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ หงุดหงิดแน่นอนครับ มันเกิดปัญหาเนี่ยแหละสำคัญที่สุดแล้วนะครับ เวลาเราเลื่อนทัชเราก็เห็นได้ชัดจากหน้าจออยู่แล้วว่ามันแบบ มันแบบเนี้ยครับ คือมันทำให้การเล่นเกมของเราครับ ประสิทธิภาพการเล่นเกม ประสิทธิภาพการใช้งานเสพสื่อเสพคอนเทนต์เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์และมันไม่ entertain อย่างที่มันควรจะเป็นในงบประมาณ สามหมื่น บาท ในแง่ของคนที่เป็นลูกค้า customer แบบเราๆครับ หรือคนที่เป็นสาวก Apple เอง คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่าถึงแม้คุณจะเป็นสาวกมากขนาดไหนครับ แต่สิ่งที่ Apple ควรจะทำและควรจะทำให้คนที่เขาคลั่งไคล้ในแบรนด์มากๆ ควรจะต้องได้รับนะครับ อย่างจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ คุณเพิ่มไป เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ได้ไหมล่ะ เพิ่มไปสัก หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ ก็ยังดีครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ผมก็โอเคมากๆ แล้วอย่างน้อยๆเล่น พับ จี ได้ดีมากๆครับ เวลาเรา touch screen คืออย่างน้อยๆมันมีตัวเนี้ยเข้ามา มันก็ควรจะต้องได้ไหมครับ แต่เนี้ยไม่ได้ครับ อืม คุณนั้นไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า ในด้านของซอฟต์แวร์ ก็เลยต้องพูดนะครับ ในแง่ของคนที่เป็น customer จริงๆ เป็นลูกค้าจริงๆอ่ะ Apple ครับ คือคุณพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ดีจริงๆครับ แต่ฮาร์ดแวร์คุณก็ต้องพัฒนาด้วยจริงๆครับ คืออย่างฝั่งของแบรนด์จีนครับ ยกตัวอย่างเลย ทั้งในเรื่องของหน้าจอเอง คุณมีแค่เรื่องของการถนอมสายตาเข้ามานิดหน่อยเท่านั้นเองครับ แต่คุณไม่ได้มีเรื่องของการ protect ที่คุณจะพูดว่า เฮ้ย ตัวจอตัวเนี้ยมันจะ protect ดวงตาของเราได้ดีมากๆเลยนะ มีการรองรับจาก เอส จี เอส เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่มีนะ เออ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมก็มองว่า เฮ้ย คุณให้ความสำคัญเรื่องซอฟต์แวร์ก็จริง แต่ว่าเรื่องของ customer ล่ะที่เขาอยากได้จริงๆอ่ะ คุณให้ความสำคัญมากขนาดไหน เขาอยากได้ไหม Camera Control คือจริงๆ Camera Control ผมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย หรือปุ่มแม้กระทั่ง Action Button ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย ถ้าคน custom ไม่เป็นแทบไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่ารุ่นก่อนอย่างตัว สิบห้า Pro ผมใช้แค่ปุ่มเนี้ยเพื่อแบบเปิดกล้องอ่ะซึ่งผมก็แทบจะเปิดกล้องน้อยมากครับ คือว่าเราเลื่อนปุ๊บกดเปิดได้เหมือนกัน เลื่อนซูมได้เหมือนกัน แล้วไอ้ตัวเนี้ยมีมาให้ทำไม ถูกไหม คุณใช้งบ อาร์ แอนด์ ดี คุณใช้งบพวกเนี้ยเพื่อแบบแค่เนี้ยเหรอ คุณเอาไปพัฒนาเรื่องของจอไม่ดีกว่าเหรอครับ หลายๆอย่างมันยังคงเป็นแบบจุดที่ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆของ Apple อยู่นะครับดังนั้นในแง่ของคนที่รีวิว Android มาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็รีวิวฝั่งของ Apple มาพอสมควรก็อยากจะให้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันครับคนที่จะซื้อตัวรุ่นนี้ถ้าคุณพอใจกับจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็หลายๆอย่างมันโอเคมากและอยากลองตัว Camera Control ผมก็ยังเชียร์ให้ซื้ออยู่นะแต่ถ้าใครที่เห็นสเปคแล้วเห็นหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคจริงๆส่วนตัวผมเองก็ไม่โอเคจริงๆอะไรครับเผื่อใครที่อยากจะลองตัวนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับว่าเหมาะกับคุณมากน้อยแค่ไหนคือมันไม่ใช่คำด่าครับต้องบอกตรงๆว่าไม่ใช่คำด่าครับแต่มันคือคำที่ให้เป็นข้อติชมครับว่าด้วยความเป็นผู้บริโภคครับก็ควรจะได้สิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมฮะดังนั้นก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับกับงบประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาททุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ